โอ้
แข็งแรง
สมุนนั่นก็พากันไปกวดทาน
หลายครับ ของก็เยอะสุด คนอย่างคือของหลายเลยมึงที่แบบพี่น้องของผู้เดียว
หุ่นอยู่ในห้องหุ่น
โอ้โหหลายหลายโพด มือนั้นสองขั้นรถมือนี้สองขั้นรถ โอ้ โอ้
เจ็บหัว
ครูเตอร์เขาจะถามมาเจ้ายังอยู่กับวงบอ มาตอบเขาเจ้าเร็วๆมาตอบเขาเจ้าหน่อยเร็วๆ ฟังจากปากครูเตอร์เร็ว
เดี๋ยวเราก็จะไม่เงียบหรอ
ๆบอเขาจะถามว่าครูเตอร์คือขนของกลับบ้านเศร้าอยู่กับวงละบอ ครูเตอร์ก็ยัง
สิตอบให้เราเด้อแต่อยู่คือเก่าบัดแต่ว่าเขาพากันไปอยู่เฮือนไปเฮือนมัน เพื่อนมีหมองอยู่แบบใดเห็นนี่
มันพอเที่ยวได้อยู่มันบ่ไกล
ครูเตอร์ก็ยังอยู่กับวงเหมือนเดิมนะคะ เพราะว่าเวลาไปซ้อมเต้นกับไปนอนบ้านสวนไปนอนเรือนไทยกระตุงหนิง
นั่นอีหนิง
ส่วนครูเตอร์ว่าอยู่ไผสิมาสอนเต้นให้เด็กหน่อยพี่น้องครูเตอร์ก็ยังอยู่เหมือนเดิมแหละจ้า
อันนี้หลานที่ห้อน
มาอีกแล้วนะคะ คือหลายแถวของผู้เดียว
บ่หลาย
ขนสามมือแล้ว คือนั่นแล้วแถว
เล่นเลยอย่าปากอย่าปากอย่าปาก
คือขนสามมือแล้วห้องน้อยๆเฮ็ดจังไดจังเอาไว้ได้หลายค่ะแก ส่วนของพวกนี้คุณเตอร์ก็ขนมาไว้บ้านนะคะ
มีหลายแน่นอนล่ะ
เพราะว่าเวลาไปอยู่พุ่นกับสิไปอยู่ เรือนไทยบ้านสวนกับตุงหนิงมันมีเบิดสุอย่างแล้วอยู่หันบ่ต้องเอาหยังไปไว้ยาก
ไทย
เออไปตั้งโตบาดนี้เอาอุปกรณ์นี่ยังเสื้อผ้ามาแค่ขึ้นรถเอา
เขาเอาขั้นนี้ลงก่อนบ่
อย่าไปสั่งเด้ออย่าไปสั่งสมบัติบาดนี้
<laughs>
เขาสั่ง
หลายหลาย
เบิร์ดคักเบิร์ดคักเลยได้
ว่ามันเป็นขั้วพ่อแม่ลูกเยอะแยะน่ะนะ
เออ
แต่ซื้อรอบนี้คือเบิร์ดคัก
คือจังขอบขั้วคือจังขอบขั้วใหญ่บักคักนี่ของหลายคักเฮ้ยแล้วเบิ่งอยู่ผู้เดียว ของจะได้มาหลายคักเนี่ย
สมุนบ่อยู่สักตัวหนึ่ง
อันนี้เป็น บ้าน บ้านหน้าบ่ เฮ้ยข้าอยากได้ตุ๊กตา
ตุ๊กตา อันนี้
อันนี้เป็นบ้านนะ บ้านป่าเหรอคุณเต๋อ
เนี่ยที่เย่า อันนี้เอาไปเสียบข้างในน่ะนะตือมันมีขามันอยู่
สถานที่กว้างดีดีเพราะว่ามันเป็นรีสอร์ทเก่านะคะ มันเป็นนั่น เป็นรีสอร์ทเก่าพี่น้อง พยอดขนของตั้งแต่ วันหยุดรอบก่อนจนฮอดวันหยุดรอบนี้จนวันหยุดเบิดแล้ววันเอาแล้วตัว ขนตะของ
มันต้องมีมือแล้วแล้วมัน
ขนย้ายของช่วยทีมงานนะคะ แล้วก็เก็บของอยู่ ออฟฟิศอยู่นี่เนาะส่วนสีแล้วนี่ละคือสีแล้วแล้วล่ะคือบัง
แต่ละครับ
แล้ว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 
คนออกแล้วบัตรคนละเลี้ยวท่าน30มื้อดอก
เดี๋ยวอีหลี
เออ
เฮ้ย
มามีขอบมามีลูกมามีลูกมีเมียหลายคัก
รู้จักปะ
มาอีกแล้วนะคะ หลายคนถามว่าครูเตอร์ยังอยู่กับวงไหมก็ยังอยู่เหมือนเดิมเวลาไปซ้อมไปหยังก็สิไปนอนบ้านเรือนไทยกับตุงหนิง ส่วนของพวกนี้ก็คนว่าไว้บ้านเพราะว่าทีมงานเฮาที่อยู่หันเขาจะเอาคนมาไว้บ้านเบิดพวกฮอตซี่พวกอันนี้ก็คนไปไว้บ้านเบิด ยังอยู่กับทีมงานเหมือนเดิมแหละจ้ายังไม่ไปไหนหรอก นี่สู้เขาสู้เขา กว้างดีแฮงเว้ย สถานที่กว้างมากอันนี้เป็นบ้านนาเรา มันเป็นรีสอร์ทเก่าแต่ว่า เดี๋ยวนี้เพิ่นบ่ได้เฮ็ดเป็นรีสอร์ทแล้ว นี่นะคะ หลายแฮงกว้างแฮง สู้เขาสู้เขาพ่อ สี่คันห้าคันรถเอาของผู้เดียวเฮ็ดจั่งใดมันหลายคักแท้
อุ้ยลูกกับเมียเราจะตามมาอยู่ได้นี่
โอ
ว้าย้
ย
หายก็อยู่กับลูกกับเมียหายก็อยู่เป็นครอบครัวพุ่นเด้หลายแฮง เมื่อวานก็ไปขนมาแต่สกลนคร หลายค่ะบางทีเราพี่น้อง <laughs> การย้ายบ้านที่แท้จริงอีหลีหลายแฮง พี่เบิ่ง หลายแฮงของ นี่นะคะกว้างขวางดีเด้อพี่น้อง โอเคนะคะสำหรับใครที่ถามว่า ครูเตอร์ยังอยู่กับวงไหมก็ยังอยู่เหมือนเดิมจ้า
นั่นเดี๋ยวผู้สาวนอนดังๆอยู่นั่นเดี๋ยวลงมา
<laughs> เวลาไปซ้อมเต้นไปซ้อมอะไรก็จะไปอยู่บ้านสวนหม่องบ้านเรือนไทยกับตุ้มหนิงเนาะค่ะ
สวัสดีพี่น้องเฮาครับ สวัสดีพี่น้อง FC แฟนคลับฮอสซี่พิธีกรแสงทอง ตอนนี้ฮอสซี่อยู่ที่งานมรดกโลกบ้านเชียง เริ่มตั้งแต่วันที่ 12ฮอด15กุมภาที่จะฮอดนี่นะครับผมมืออื่นมือฮื้อของเฮานี่ล่ะนะครับผมแต่ว่าฮอสซี่ได้มาก่อนเพราะว่าบ้านเชียงถือว่าเป็นมรดกโลกแห่งหนึ่งของอุดรธานีและที่ขาดบ่ได้สิมาฝากร้านเอื้อยคอยเด้อนี่เด้อผู้ใดมาเบิ่งหมอลำ4มื้อ4คืน ร้านอยู่ตรงนี้นะคะ อยู่ตรงสามแยกเลยอยู่สามแยกข้างขึ้นคอนเสิร์ตสิไปนี่อยู่ริมหนองเลวสันเทาไป ถามมาทั้งบีจะเห็นร้านนี้เลยนะคะ จะบอกให้จะเห็นเท้าตั้งเทเรเทเร่อยู่ตรงนี้ฮอสซี่บอกไว้ให้เลยให้มาอุดหนุนบางสี่เบิ้งมาจากฮอสซี่มาเที่ยวงานมรดกโลกบ้านเชียงอยู่ที่ตำบลบ้านเชียงอำเภอหนองหานอุดรธานีให้พี่น้องมา ดื่มมาดริ้งน้ำกันสำหรับคนโสดมาโสดก็มากินได้ผู้ใดอยากได้ผัวก็มากินร้านนี้ละว่าสันเทาไปบรรยากาศก็สิเริ่มชุลมุนวุ่นวายในจักหน่อย เริ่มชุลมุนวุ่นวายว่ามันจะเสียงยังเป็นเสียงยังมื้อนี้เป็นมื้อเริ่มเขาเอิ้นว่ามื้อกินว่าท่านได้เป็นมื้อโฮมมื้อทดลองระบบทุกสิ่งทุกอย่างฮอตซี่ก็ต้องมาเบิงมาดูว่ามีอะไรบ้าง นี่เลยจ้า ลำโพงกับสีดังจังหน่อยบรรยากาศร้านก็แบบชิลๆสไตล์ วินเทจวินเทจนิดหน่อยนะครับผมพี่น้องขามากอะมาแล้วอันนี้คุณแม่นี่เลย อันนี้มาดามเจ้าของร้านนะจ๊ะจะบอกให้เด็กดิ้งเขาก็มีได้ไปใส่ล่ะ ใส่เราไปใส่เด็กดิ้งเขาก็มี อันนี้เด็กดิ้งประจำร้านนะคะ อันนี้เป็นเด็กดิ้ง นี่ละผู้เสิร์ฟกับผู้นี่ละว่าสันเถอะมาได้เลยอยู่ที่งานมรดกโลกบ้านเชียงนะครับผมหรือว่าพี่น้องอยากมาร่วมการร่วมงานมาเบิงหมอลำกับมาได้นะครับผมไม่ต้องห่วงนะครับฮอตซี่ไม่ได้ดื่มนะครับผมยังพักยาวๆอยู่พี่น้องเขามาเลย มาเที่ยวมาดื่มมาดิ่งกันได้เลยนะครับผมนี่คือบรรยากาศที่ร้านเลยนะครับผมเอาไว้ซ้ำนี่ไม่มาอุดหนุนเด้อพี่น้องเฮาบ๊ายบายครับ
นี่พี่น้อง
แกงเห็ด มาเด้อมาเด้อ FC มากินแกงเห็ดแล้วแม่ต้อมแล้วบานแกงแล้วล่ะเด้อมึงเนี่ยเห็ดละโงกพี่ตะไคร้ได้อพี่น้อง เห็ดดินก็มี เห็ดขาวนะ สวัสดีค่ะ แม่ต้อมสายหัวแม่ครัวอารมณ์ดีมาอีกแล้วจ้า
เมนูอะไรจ้าวันนี้
แกงเห็ด แกงเห็ดละโงก
โอ้คือได้เห็ดละโงก
เห็ดละโงกอยู่ในตู้เย็นเนาะตู้เย็นเกิดได้ยังนี้เห็ดละโงก
<laughs>
เกิดน้ำตู้เย็นเนาะ
เห็ดละโงกเกิดได้ตู้เย็นพี่น้อง ช่วงที่เป็นอันเห็ดเพิ่นแม่แช่ฟิตไว้ได้นอนบ่
แมน
อ๋อ
แต่ปิดไว้หอดยามนี้เฮากะ
เห็ดละโงกตู้เย็น
เอามาแกง
เห็ดละโงกตู้เย็น
ตู้เย็นมันเกิดเห็ดละโงก
โอ้ยเห็ดแบบใหม่เห็ดเกิดในตู้เย็นพี่น้องค่ะ
เห็ดทันสมัยเนาะ
เห็ดทันสมัย
ตู้เย็น
นี่คือการถนอมอาหารอย่างหนึ่งเลยเนาะแม่
แมน
ยายกำลังตำเครื่องใส่อะไรบ้างจ้าเนี่ย
ใส่น้ำปลาใส่ปลาร้า
อ๋อ
ใส่น้ำปลาเวิร์ดจนลืมซื้อ รส ผงนัวผงนัวพี่น้อง
ใส่ลายสับลาย
เกลือ ที่เขาดังที่ละทาน ปลาร้าด้วย
อันนี้ใส่น้ำปลาร้านะคะ สูตรคุณยายต้อม นี่ เราจะพามาดูเห็ดละโงกที่เกิดในตู้เย็น <laughs>
วันนี้แม่ต้อมสายหัวแม่ครัวอารมณ์ดี เสนอเมนูแกงเห็ดระโงกจ้า
บื้ยพี่น้องเห็ดละโงกซ้ายมาเกิดยามนี่คุณยาย
ตู้เย็นเนาะ
อ้าว
เกิดในตู้เย็น ยามนี่เห็ดเกิดนำตู้เย็นตัว
โอ้
ยามฝนยังเกิดน้ำฝุ่นน้ำโคก
ย เห็ดละโงกเกิดในตู้เย็นนะคะเลิศ
ยามนี่ต้องเกิดน้ำตู้เย็น เห็ดละโงกไข่มันได้พี่น้อง ไข่มันน้อยๆเขาก็เอามาปาด
แบบเป็นตาแซ่บพี่น้องค่ะแกงเห็ดละโงกชุบ
กิน
เป็นยังคือว่ามันเกิดในตู้เย็นเอา
อ้าวยามนี่มันต้องเกิดในตู้เย็น เฮามาเฮาก็เอามาไว้มันก็เกิดขึ้นมา
<laughs>
เอาเสียมันไว้
วันนี้นี่ข้าเจ้าก็สิเสื้อได้บาทนี่ก็สิเอาเสื้อไปไว้ในตู้เย็นมันบ่เกิดได้บาทมันเป็นเห็ดเป็นล่าเป็นซั่น
เอาเสียมันไว้ในตู้มันเกิดขึ้นมาด้วย
<laughs> อันนี้คือเคล็ดลับและก็สูตรลับ เห็ดเกิดในตู้เย็นก็คือย่ามเห็ดนั่นแล้วได้มาแล้วแล้วก็สิเนอันลวกไว้ได้เนาะแม่ต้ม
ลวกแล้วก็ใส่ตู้ไว้
แช่ฟรีซ
อัดฟิตไว้ ท่านมาอัดฟิตมันกับเน่า อัดฟิต
อันนี้ไม่มีเน่า
บัดยามเฮาสิแกงเฮาอยากคืออยากยามแรงที่เฮาเอามาแกง
ก็เลยเป็นที่มาเห็ดเกิดในตู้เย็นรอบนี้นะจ๊ะ นี่พี่น้อง
ทำอะไรอะต่อ แกงเห็ด ใบม่วง ที่กินข้าวสีใส่ผักซิว ผักซิวมีย่ำใส่ใบม่วง
ผักติ๋วมาเกิดในตู้เย็นคือกันบ่ <laughs> มาเกิดเหรอ
ใส่ใบม่วง ใส่ใบม่วงจ้า มาเด้อมาเด้อ FC มากินแกงเห็ดแล้วแม่ต้อมแล้วบานแกงแล้วล่ะเด้อเนี่ยเห็ดละโงกพี่ตะไคร้ได้พี่น้อง เห็ดดินก็มี เห็ดขาวนะ
โอ้ยเป็นแต่แซ่บแฮงพี่น้อง น่ากินมาก
อันนี้เด้ๆเอิ้นอัน คุณแม่เตี้ยมากินข้าวเป็นหมู่เด้อเพราะให้กินสองคนบ่แซ่บ
แซ่บกินสามคน
กินสามคนวันนี้ เออ
เจริญอาหาร
เจริญอาหารเนาะแม่เนาะเพราะบ้านน้องอิมตู่ไปแข่งบอลลี่มื้อนี้ไปสองมื้อแล้วละเออเด็กๆก็อยู่กับแม่สองมื้อแล้วล่ะแต่ว่ามื้อวานนี่ เด็กๆหนีไปกินหมูกระทะเพราะว่าหยังเพราะว่าเจ้าของอัน มาแต่เฮ็ดรถเนาะมาแต่เอารถไปเข้าศูนย์กะ5-6 โมงแลงแล้วก็เลยหิวข้าวแฮงบ่ได้กินข้าวแต่ว่ามื้อนี้มาเฮ็ดกับข้าวสู่แม่กินได้หยังแน่นี่ แจ่วเห็ดเฟียง อันนี้แจ่วปลาแดกอีแม่ถือมา เอาไปหยิบผัดผัก เห็ดย่างนะคะแล้วก็ผักลวกต่างๆนู่นนี่นั่นไข่ต้ม
กินฮอดลาก
คือกับบ่าวเกมกินฮอดลากแล้วมันแซ่บเนาะเนี่ยมันแซ่บ
เป็นยา
เนาะแม่เนาะมันเป็นยาเด้ แซ่บบ่แม่เนาะ
แซ่บแซ่บ
แซ่บเมนูเปลืองข้าวเขาว่า
เปลืองข้าวอีหลี
กินโล
เปลืองข้าว
แจ่วเจ้า
คุยว่าสันติแซ่บหลาย
แม่ล่ะมึงเด้อผักกับแจ่วหุ่นสุดยอดว่ะ
บ้านนี้กินได้ผัก
ผักกับแจ่วสุดยอดเลย
ได้มากินผักแห้ง แห้งช่วงสะเดามันออกแห้งกินคัก
ช่วงผักกระเดาบ่ไอ้แจ่วหวานหวานตุ้ยหวานโอ้ยเปลืองข้าว
มันเปลืองข้าวอีหลี
กับบ่ต้องแจ่วกับผักกระเดาพอ
ไปกินอยู่ไสน่ะแห้งขับ จ้องว่าหันมาเฮือนเนาะ
ของแม่โอ มันครับอันนี้
เออผักกระเดาบ่โอ้
แซ่บๆเนาะแม่เนาะ
แซ่บแซ่บค่ะแซ่บ
ต้มไข่กับ <laughs> ต้มไข่กับแจ่วกับลวกผักแซ่บที่สุดแซ่บเวอร์ <laughs>